สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้มาอัปเดตรถกระบะน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็น Toyota Hilux Revo นะครับ เป็นตัว Prerunner Cab ที่มาพร้อมหลังคา Carry Boy นะครับ แล้วก็มีเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ คันนี้สวยๆเข้าใหม่เลยนะฮะ ก่อนจะไปชมรีวิวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ อัปเดตรับชมก่อนใครวันนี้ที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพครับ คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ Entry นะครับ เกียร์ออโต้ Prerunner Smart Cab นะครับ มาพร้อมสีบรอนซ์เมทัลลิกสวยๆเลย ไฟหน้าให้มาแบบ Full แอล อี ดี นะครับ Projector Lane Daytime แอล อี ดี แล้วก็ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ เป็นตัว Smart Cab นะครับ แคปยกสูง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบคันภายในภายนอกของเจ้า Revo คันนี้กันนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สำหรับท่านใดกำลังหาอยู่นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับ จัดฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยนะครับ รถสวยเอาไว้ใช้งานช่วงปีใหม่นี้นะครับ ใครกำลังมองหาแคปเอาไว้ใช้งาน คันนี้ได้ Carry Boy เอาไปใช้งานได้เลยครับ เป็นตัว Prerunner นะครับ ช่วงล่างเป็นแบบ Super Flex Suspension นะครับ คันนี้น่าใช้งานมากๆนะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ สีเทา นี่ครับ มาพร้อมยางดันลอป ดิสเบรกคู่หน้าดัมหลังนะครับ ก็ใส่มาที่ยางสียาง สองหกห้า นะครับ ทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สี่เส้นเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินเปลี่ยนยางนะครับ มือจับโครเมียมเดิมนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ครบเลย สวยมากครับ รถเข้าใหม่นะครับ นี่ครับ เป็นตัว Open Cab นะครับ เป็นตัวยกสูงด้วย ใครหาอยู่นะครับ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ Hilux Revo คันนี้ได้จดปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับ รุ่น สองจุดสี่ เอ็น ที นะครับ ได้เกียร์ออโต้ด้วยครับ ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี เลยนะฮะ เรียกว่าเป็น แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับ Projector Lane ไฟ Daytime ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี กระจังหน้านะครับ คิ้วโครเมียมนะครับ โลโก้โครเมียม สวยๆเลย เดี๋ยวมาดูรอบคันคันนี้กันนะครับ อ่ะ นี่ครับ นี่นะครับ ให้ดูรอบคันเลยนะฮะ สวยๆนะครับ บันไดข้างนะครับ มีให้ครบเลยนะฮะ ดำเดิมโรงงานนะครับ แล้วก็ล้อแม็ก ดิสเบรกคู่หน้า ดัมหลังนะครับ แม็ก สิบเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็ยาง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ภายในมาดูกันเพิ่มเติมนะครับ สำหรับตัว Entry จะได้เป็นเบาะผ้านะครับ เดิมโรงงานเลยนะฮะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้ครับคุณผู้ชม นี่ครับ จะมี Eco Mode และก็ Power Mode ให้ครบเลยนะฮะ นี่ครับ สวยงามน่าใช้งานนะครับ คอนโซลสวย พวงมาลัยสวย multifunction แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ กระจกไฟฟ้าคู่หน้า ออโต้ฝั่งคนขับ มือจับเป็นโครเมียมนะครับ central lock มีให้ครบเลยกระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะครับ scuff plate ต่างๆ ก็สมบูรณ์นะครับ รถเข้าใหม่นะครับคันนี้ก็ cab เปิดได้ครับ เป็น smart cab นะครับ ตัวยกสูงด้วยนะฮะ เบาะ cab หนาๆเลยนะครับ เบาะ cab หนาๆนะครับ รองด้านหลังนุ่มๆนะครับ นั่งสบายนะครับ การ์ดประตูเดิมครับ โครงสร้างเดิมน็อตไม่เคยมีการถอดนะครับนี่ครับ ตามซอกตามร่องไม่เคยมีการถอดเลยนะฮะ เพดานสวยนะครับ รถสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์คันนี้กันว่าใช้งานไปแล้วกี่กิโลเมตรนะครับสำหรับเจ้า สองจุดสี่ N ที่นี่ครับ จอเดิมโรงงานนะครับ จอเดิมโรงงานนี่ครับโตโยต้าเดิมนะฮะ เลขไมล์ก็ใช้งานเดิมๆไปเพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลเองนะครับผู้ชมพวงมาลัย multifunction นะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงบริเวณพวงมาลัยได้เลยครับนี่ครับบลูทูธได้นะครับผมมี voice command นะครับ multifunction ซ้ายขวา สามารถเลือกฟังก์ชันการใช้งาน Eco Mode Power Mode ได้เลยนะฮะเกียร์ออโต้คอนโซลตรงกลางก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะครับผู้ชม ระบบแอร์นะครับเป็นแอร์อนาล็อกนะครับคันนี้รถสวยพร้อมใช้งานเพดานสวย ไฟส่องสว่างด้านในเป็นสี warm นะครับมาพร้อมที่ใส่แว่นตาครบเลยนะฮะก็เป็นกระบะอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจครับคันนี้นะครับแบรนด์หลักยอดนิยมเลย ซื้อง่ายขายคล่อง ดูแลรักษาง่าย maintenance ง่ายนะครับเครื่องทนเกียร์ทนนะครับโตโยต้านะครับนี่ครับร่องหลังคาอ่ะดูหลังคากันนะครับนี่ครับหลังคาเดิมๆเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับหลังคาเดิมๆเสารับสัญญาณอยู่ด้านหน้านะครับรถสวยพร้อมใช้งานนะฮะเดี๋ยววนให้ดูรอบคันฝั่งซ้ายกันนะครับระบบไฟก็เป็น แอล อี ดี นะไฟหน้านะครับนี่ครับสามารถปรับออโต้ได้ด้วยนะครับตัวไฟนะฮะไมล์แสนสองเองนะครับคุณผู้ชมนี้ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับช่วงล่างก็เป็น Super Flex Suspension ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ได้หลังคาแคลิบอยด้วยนะครับกันชนท้ายเดิมโรงงานเลยไฟท้ายสวยไม่มีแตกนะครับของเดิมโรงงานเลยนะฮะนี่ครับสมบูรณ์คันนี้น่าใช้งานมากๆนะครับเพื่อนๆใครสนใจคันนี้นะครับสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะครับซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์อย่างไรแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับข้อมูลติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ลิงก์ ไลน์ เบอร์โทรนะครับด้านล่างเลื่อนลงไปได้เลยนะครับใครที่เป็น เอฟ ซี อยู่นะฮะใครหารุ่นนี้อยู่สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาด่วนเลยนะรถเข้าใหม่วันนี้นะครับนี่ครับ เกียร์ออโต้ด้วยภายในสวยนะเบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับ Open Cab นะฮะน็อตกาบประตูเดิมเพจเดิมโรงงานอยู่ครบเลยนะครับเพจเดิมโรงงานนะครับ สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ปลายปีนะครับ น็อตเดิมร่องเดิมนะครับกระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดเลย อ่ะกระจกไม่เคยมีการเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจเลยว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ รับประกันสวยโครงสร้างเดิมนะครับเลขไมล์แท้นะครับเม็ดอาร์คดึงให้ดูกันเลยแบบนี้นะฮะ รอยสปอตรอยเม็ดอาร์คเดิมโรงงานทุกจุดเลย นี่ครับ นี่ครับรถสวยมากคันนี้สีบรอนซ์ด้วยนะฮะสีบรอนซ์ metallic ก็ดูแลรักษาง่ายสำหรับสีนี้ครับรถเข้าใหม่นะ นี่ครับกระจกคดเดิมโรงงานนะครับกระจกคดเดิมโรงงาน Open Cab ซ้ายขวาภายในก็ถือว่านั่งสบายนะ นี่ครับยกสูงด้วยนะครับ แถมยังได้เกียร์ออโต้ด้วยครับ ค่อนข้างหายากนะครับแคปออโต้ยกสูงนะฮะ นานๆจะมีเข้ามานะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอย่าช้านะครับคันนี้นะฮะมาไวไปไวแน่นอนนะครับมาไวไปไวแน่นอน ใครที่สนใจรีบด่วนเลยนะครับ ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับห้าหกเก้า นะสนใจรีบด่วนสนใจรีบด่วนเลยนะครับ นี่ครับ ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี นะครับ ไฟตัดหมอก ไฟ Daytime Projector Lens แอล อี ดี นะครับ นี่ครับเป็น Full แอล อี ดี เลย ไฟใสนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าหน้าหมูป่านะครับหน้าหมูป่าจะมีเขี้ยวนะครับซ้ายขวา นี่ครับไฟตัดหมอก กระจังหน้าดำเงาโลโก้โครเมียมครับ อ่า ไปดูด้านในเพิ่มเติมกันนะครับ นี่ครับไฟสวยนะ มีเก็บงานตรงนี้ให้นะครับกันชนหน้านิดนึงนะครับตรงนี้เป็นรอยสะเก็ดหินตรงนี้เก็บงานให้นะครับเก็บงานให้ใหม่ นะครับไฟสวยไฟเดิมโรงงานเลยนะฮะไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีน้ำเข้านะครับ ไฟตัดหมอกก็สวยนะฮะเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับล้อแม็กไม่มีรอยเบียดนะครับแม็กก็จะเป็นไซส์สิบเจ็ดนิ้ว อ่ะยางปีใหม่ด้วยสองพันยี่สิบสี่ สี่เส้นเลยนะครับ ชุดคอยสปริงปีกนกต่างๆนะฮะด้านในเห็นไหมฮะสวยกริบเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ขนยางยังอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูระบบภายในเพิ่มเติมกัน นี่ครับด้านใน คันนี้ก็ได้มาพร้อมกล้องถอยนะฮะคุณผู้ชมนี่ครับ กล้องถอยอ่าคันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับคุณขออภัยนะครับเป็นเซ็นเซอร์นะครับเป็นเซ็นเซอร์ เลือกภาษาไทยได้ครับคุณผู้ชมนี่เลือกภาษาได้ภาษาไทย นี่ครับจอทัชสกรีนนะครับ นี่ครับแล้วก็ เลขไมล์เท่านี้ครับ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโลนะครับแอร์อนาล็อก นะฮะ Eco Mode Power Mode ได้เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction ครบเลยนะฮะครบเลย Passenger Airbag มีให้นะครับอันนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะครับนาฬิกาบอกเวลาช่องแอร์ก็สามารถปิดเปิดได้นะครับกระจกมองข้างก็ พับไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้นะครับแล้วก็กระจกเป็น auto up down one touch ฝั่งคนขับนะครับ นี่ครับ ไฟฟ้าสองข้างเลยซ้ายขวา มีกล่อง cool box ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับมีกล่อง cool box ให้ด้วยนะฮะแล้วก็มีเก๊ะ ใส่ของต่างๆนะครับโอ้โหคันนี้สวยเลยนะฮะไฟส่องสว่างด้านใน สี warm นะครับ นี่ครับเพดานสวย กระจกบานหลังนะครับมองหลังปรับ manual คอนโซลสวยนะครับคอนโซลสวย มีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับแล้วก็มีระบบไฟที่เป็นปรับ auto ด้วยนะครับ ปรับ auto ได้นะครับ น่าใช้งานมากๆเลยนะครับคันนี้ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับมี Traction Control ด้วยนะครับ Traction Control นะครับ Power Outlet ซ้ายขวามีให้นะครับแล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะครับด้านหลังก็แคปนั่งสบายยังใหม่อยู่เลยครับเพดานสวย นะเพดานสวยเลยกระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นบานหน้าบานหลังบานเล็กบานใหญ่ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของตัวโครงสร้างห้องเครื่องเพิ่มเติมกันนะครับคุณผู้ชม ไปดูโครงสร้างห้องเครื่องเพิ่มเติมกันนะครับสำหรับตัว สองจุดสี่ Entry สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันนะครับ ปิดท้ายกันนะครับใครสนใจก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ อัปเดตรถสวยๆเข้าใหม่นะครับที่ต้นยูสคาร์เสรีไทยหกสิบสี่มีนบุรีกรุงเทพไปดูห้องเครื่องครับผมตามมาเลยครับ เอาละครับเปิดห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วมาดูโครงสร้างห้องเครื่องของเจ้า Hilux Revo คันนี้กันต้องบอกว่าเครื่องใหม่มากๆครับคุณผู้ชม สองพันยี่สิบสอง จดใช้งานปี ยี่สิบสาม นะฮะรถสวยพร้อมใช้งานเลยนะฮะโครงสร้างเดิมนะครับน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับไม่เคยมีการถอดเลย นี่ครับน็อตเดิมโรงงานแบตเตอรี่โตโยต้านะครับ นะครับฐานแบตไม่มีสนิมโป่งซุ้มล้อไม่มีสนิมนะครับเครื่องยังใหม่อยู่เลยนะฮะเครื่องแห้งๆเลยสะอาดใส mark สี คิว ซี นะครับโค้ดต่างๆอยู่เดิมครบหมดเลยนะฮะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานเม็ดอาร์คเดิมนะครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบ นะน็อตฝากระโปรงซ้ายขวาเดิมคานหน้าเดิม นะครับตัว อาร์ ตัว แอล ซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะครับน็อตเดิม นี่ฮะ ปั๊มเบรกต่างๆเครื่องใสนะครับ เครื่องสะอาดใสเลยนะฮะเครื่องเดินเรียบเลย นะฮะคันนี้เหมือนรถใหม่เลยครับคันนี้นะใครสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับ อัปเดตกันที่ต้นยูสคาร์เสรีไทยหกสิบสี่มีนบุรีกรุงเทพนี่ครับผมดึงตัวก้านวัดน้ำมันเครื่องให้โชว์กันเลยนะฮะไม่มีควันไหลไม่มีควันดันเครื่องแน่นเครื่องสวยเลยนะครับ นี่ครับเครื่องแน่นเครื่องสวยเลยนะฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคันนี้ถูกใจแน่ๆเลยสำหรับคอกระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ได้ตัวหลังคาแครี่บอยให้ครบเลยนะฮะ เป็นตัว Prerunner ยกสูงด้วยแถมยังได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับคุ้มค่ามากๆเลย จัดไฟแนนซ์มีเครดิตฟรีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับมีบริการส่งรถสไลด์มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลยนะครับเพียงท่านจองล็อกรถไว้นะครับเตรียมเอกสารรอได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับอัปเดตรับชมก่อนใครไม่พลาดทุกคลิปรถสวยจากต้นยูสคาร์วันนี้ลาไปก่อนสนใจคันนี้ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาครับสวัสดีครับ